สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MC MOCYC ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Demon GR สองร้อย นะครับผมอ่ะคันนี้นะครับไม่อยากจะเรียกเลยว่าเป็นรถมือสองนะครับเพราะว่ารถนะครับเลขไมล์เพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์วิ่งน้อยมากๆสภาพตัวรถนะครับเหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับคันนี้ผมตั้งใจเลยว่าจะเอามาขายนะครับให้ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับเซลล์ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขายถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็สภาพตัวรถนะครับเทียบเคียงได้กับรถใหม่ป้ายแดงเลยแหละนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันนะว่าคันนี้สภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสีเครื่องยนต์นะครับสภาพตัวรถโดยรวมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับบอกก่อนว่าชุดสีนะครับสวยงามนะครับเงาตาแตกแบบที่เห็นแบบนี้เลยนะครับสีรถจะเป็นสีเหลืองนะครับตัดกับสีเทาแลมโบนิดนึงนะครับผมอ่ะนี่นะครับชุดสีโดยรวมนะครับถือว่าสวยงามนะครับมาดูกันที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้านะครับยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับผมชิลด้านหน้าอะไรต่างๆคือเดิมหมดกระจกมองข้างทุกอย่างคือเดิมเลยนะครับอ่านี่ไฟหน้าด้านหน้าเป็นไงสวยงามไหมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนรถในอวกาศเลยนะครับผมชุดสีด้านหน้านะครับไม่ต้องถามหาตำหนิเลยนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนิอย่างแน่นอนนะครับไฟลงไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับก็คือยังมีอยู่ครบนะครับผมอ่าตรงนี้จะเป็นช่องรูตันๆนะอ่าแล้วก็นี่เลยนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรต่างๆก็คือไม่มีหลอดขาดนะครับผมคันนี้เจ้าของซื้อมาแล้วแบบไม่ค่อยได้มีเวลาขี่นะครับผมก็เลยจอดเก็บซะมากกว่านะครับผมอ่ะนี่ให้ดูนะครับความความเรียวของร้านผมนี่ให้ดูเลยนะครับนี่หยักไย่อะไรต่างๆยังมีติดแผงหม้อน้ำอยู่เลยเห็นไหมอ่านี่อันนี้คือความเรียวๆเลยนะครับว่ารถเราได้มานะครับสภาพแบบนี้จริงๆนะครับให้ดูเลยนี่แผงหม้อน้ำอะไรต่างๆก็คือยังดำสนิทนะครับยังสวยงามปกติเลยนะครับท่อรถด้านในก็เป็นเห็นไหมคอท่อ สีดำแบบนี้นะครับผมนี่สีอะไรก็คือเข้มหมดเลยนะครับรถเรียกได้ว่าเจ้าของซื้อมาแล้วก็จอดเก็บนั่นแหละนะครับอ่ะโช้คคู่หน้านะครับก็บอกโช้คสีแดงแบบนี้นะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรกนะครับนี่เป็นเบรกสีแดงแบบนี้นะครับผมจานเบรกนะครับถ้าเราดูนะครับยังไม่มีรอยการกินจานเลยเลยนะครับจานยังแบบเนียนๆนะครับผมส่วนยางรถก็ยังเป็นยางเดิมที่ติดมาจากทางโรงงานนะครับหน้ายางก็คือยังใหม่กริบอยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อนะครับในส่วนของ ชุดสีด้านข้างฝั่งนี้กันนะครับไม่มีรอยถลงถลอกอะไรเลยนะครับใต้ท้องก็คือสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมอ่านี่พวกปลายแฮนด์นะครับก้ามมือเบรกไม่มีรอยถลอกนะครับถังน้ำมันถังน้ำมันด้านบนนะครับก็ไม่มีรอยนะครับชุดสีอะไรต่างๆเรียกได้ว่าสวยงามส่วนด้านข้างของเครื่องยนต์นะครับก็จะได้มาเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมพวก จุดสำคัญของตัวรถนะครับเขาจะพยายามใส่มาเป็นสีแดงนะตั้งแต่ปั๊มเบรกแล้วนะครับผมนี่ตรงจุดเช็คของเราตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะครับโซ่สเตอร์อะไรต่างๆก็คือแบบยังเต็มๆนั่นแหละนะครับรถวิ่งไปเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน้าไมล์นะว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่ท้ายอะไรต่างๆยังเป็นคงเป็นท้ายเดิมนะครับไฟเลี้ยวอะไรต่างๆมีมาให้ครบแล้วก็ตัวนี้จะได้มาเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับผมท่อรถก็ยังเป็นท่อเดิมนะครับนี่เขียนเลย GPX นะครับมีตามมอกนะครับท่อรถอะไรต่างๆคือเดิมหมดนะครับผมน้ำมันเบรกด้านหลังเห็นไหมสียังใสอยู่เลยนะครับผมฝั่งนี้นะครับสีเครื่องก็สวยงามนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับรถสวยงามแทบจะไม่รู้ว่าจะต้องรีวิวหาตำหนิอะไรให้กับลูกค้าได้ดูนะครับคราวนี้มาดูกันที่เบาะตัวรถนะครับก็จะเป็นเบาะสองตอนนะครับผมคนซ้อนจะนั่งสูงกว่าคนขับนิดนึงนะครับผมถังน้ำมันอะไรต่างๆก็คือยังสวยงามปกติเลยนะครับถังรูปทรงดูใหญ่เลยนะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆก็คือมีมาให้ครบนี่ถังน้ำมันด้านบนใหม่กริบนะครับผมกุญแจรถนะครับมีมาให้ด้วยกันสองดอกนะครับผมอ่าแผงคออะไรต่างๆก็คือเนียนๆเลยนะครับคราวนี้นะครับรถคันนี้นะสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับนอกจากหน้าตาแล้ว ตัวเดินไมล์นะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากให้ดูเลยนี่ เดินไมล์สวยไหม full digital ทั้งหมดนะครับผมสามารถที่จะบอกรอบเครื่องยนต์ได้บอกอุณหภูมิได้บอกสถานะน้ำมันบอกความเร็วนะครับอ่าบอกเวลาได้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเลขไมล์รถคันนี้นะครับผลรวมวิ่งไปเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์วิ่งน้อยนะครับรถใหม่นะครับผมบอกแล้วว่ารถเพิ่งจะวิ่งไปเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมคราวนี้ รถนะครับจะมีสวิตช์ run off นะครับเหมือนกับพวกบิ๊กไบค์เลยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องก่อนสตาร์ทนะครับ ตามธรรมเนียมของเราเลยนะครับผมนี่เอามือจับคอท่อแบบนี้เลยละกันนี่อันนี้คือคอท่อเลยนะครับอันนี้คือแบบส่วนที่ใกล้กับเครื่องยนต์มากที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองกดสตาร์ทให้ดู เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับรอบเครื่องยนต์ทำงานแล้วอันนี้คือรอบเครื่องยนต์นะครับผมอ่ะ ไฟลงไฟหน้าอะไรขึ้นนะครับนี่เหมือนรถยนต์เลยจะมีไฟสีเขียวๆแบบนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาเช็คเรื่องระบบไฟกันก่อนเลยละกันนะครับอ่ะ ด้านหน้านะครับไฟหล่อๆแบบนี้นะครับจะมีไฟอ่าเหมือนไฟหรี่นะครับนี่ตรงนี้ซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่เห็นอันนี้จะเป็นไฟหน้านะครับอันนี้เปิดเป็นไฟต่ำอยู่เดี๋ยวเปิดเป็นไฟสูง อ่าไฟสูงก็จะติดด้านล่างเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เสียงสวิตช์อะไรต่างๆยังคือแบบแน่นๆอยู่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านนี้ติดนะครับผมดูส่วนด้านท้ายบ้าง อ่าด้านท้ายติดนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนติดนะครับ ไฟเลี้ยวข้างนี้ติดนะครับผม ด้านท้าย ลองกำเบรกดูบ้างนะครับนี่ให้ดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายเขาก็สวยเหมือนกันเห็นไหมดูไฟท้ายรูปทรงดูดีนะครับดูหล่อเลยดูล้ำนะครับผมอันนี้เดี๋ยวลองกำเบรกนิดนึง อ่านี่นะครับหลอดข้างนี้ไม่ขาดนะครับรถใหม่กริบ เสียงท่อต่างๆก็คือเดิมหมดเลยนะครับผมตามที่ได้ยินแบบนี้ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราก็ดับเครื่องยนต์ได้ที่ปุ่มแดงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับผมถ้าให้ตีเป็นคะแนนนะครับผมก็ให้คะแนนภาพรวมนะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าใหม่เลยแหละนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะที่ทาง GPX นะครับผมเขาแนะนำกับ dealer ขายนะครับว่าควรเอามาขายอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะอย่างอันนี้นะครับราคาปลีกที่แนะนำนะครับก็ตั้งขายอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าลูกค้าไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นิดๆนะครับผมอ่าแล้วก็ยังไม่รวมค่าจดทะเบียนนะครับยังไม่รวมค่าประกันอะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นราคาเบื้องต้นนะที่ แปดหมื่น นะครับผม คราวนี้นะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมเอามาเซลล์ขายนะครับลดลงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราขายเพียงแค่
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้เรายังรวมจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิม แล้วก็ก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมเนื่องจากว่ารถนะครับมันยังเป็นรถใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวอันนี้เราแถมน้ำมันเครื่องไปให้ละกันนะครับผมอ่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวรถนะครับเรายังรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับให้นานถึง สามสิบ วันนะครับการรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหากใครหรืออยากสนใจนะครับอยากจะมาดูคันจริงสามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ MC หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมบอกราคามือสองทั่วไปก่อนนะครับตัวนี้นะครับราคามือสองทั่วไปที่ตั้งขายกันอยู่จากที่ผมเช็คราคามานะครับก็ขายกันอยู่ สามหมื่น ปลายๆนะครับ สี่หมื่น ต้นๆนะครับผมแต่อันนั้นก็จะรถวิ่งเกินร้อยโลพันโลขึ้นไปแล้วนะครับผมอ่ะในตลาดตอนนี้นะครับรถที่วิ่งน้อยนะครับวิ่งแค่เจ็ดโลเนี่ยไม่ถึงสิบโลเนี่ยมีแค่ร้านผมร้านเดียวตอนนี้นะครับผมไปหาอยู่รีบมาตามด่วนเลยนะครับก่อนที่รถจะขายไปก่อนนะครับผม